สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC พระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับโจแจน EP ที่ 132 ครับ วันนี้ก็ได้พระมาหนึ่งชุดนะครับผมมาแบ่งปันพี่ๆ FC ครับ หากพี่ๆท่านใดนะครับ ชื่นชอบห้องไหนสนใจพระห้องไหนนะครับ ก็อย่าลืมโทรมาสอบถาม หรือโทรมาปิดก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 0892141595 นะครับ ดูพระองค์แรกนะครับนี่ครับพระองค์แรกนะครับ เป็นพระ รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ นี่นะครับผม รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่นะครับ พระองค์นี้จะพิเศษหน่อยนะครับ นี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่หนึ่งครับพระองค์นี้จะพิเศษนะครับ เพราะเป็นพระที่มี นี่ครับน้ำทองกระจายนะครับ นี่ครับพระดูนะครับดูใบหน้านะครับ นี่ฮะความเก่า น้ำทองโอ้โหสุดๆเลยครับพระองค์นี้นะครับนี่ฮะ รายการที่หนึ่งนะครับ พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบนะครับนี่ครับ นี่ฮะรายการที่หนึ่งครับ พระสวยเดิมๆนี่ครับ นี่นะครับรายการที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ รายการที่หนึ่ง รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนี่ฮะ เอา300ครับรายการที่หนึ่งนะครับ เปิดประเดิมเลยนะครับ300 บาทครับผม รายการที่สองเป็นพระรูปหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับ นี่ฮะเป็นพระรูปหล่อเก่าจริงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูนะครับ ดูความเก่าของพระนะโอ้โหเก่าจริงเนี่ยฝุ่นนี่เคลอะเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับผม นี่ครับ ด้านข้างนะครับ อันนี้ไม่ทราบที่นะครับ เป็นหลวงพ่อท่านใดอุดเก่งด้วยนะครับ นี่ อุดเก่งครับ พระน่าจะมีอายุครับ เป็นหล่อโบราณเก่า นี่ฮะ โอ้โห เก่าจริงครับ นี่ครับ การที่สองนะครับ300 บาทครับ นี่ครับ รูปหล่อเก่าไม่ทราบที่ นี่ครับเก่า หล่อโบราณด้วยครับ300 บาทครับรายการที่สอง ไปรายการที่สามครับ อันนี้เป็นเหรียญเพิร์ดครับหลวงพ่อโสธรปี37นะครับเหรียญเพิร์ด นี่ฮะ ปี2537พุทธโสธรฉะเชิงเทรานะครับนี่ครับเป็นเหรียญเพิร์ด ขอบสตางค์นะครับนี่ครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นตาธรรมจักรครับเหรียญเพิร์ดเล็กนะครับ เพิร์ดก็น่ารักครับนี่ฮะ300 บาทครับเหรียญเพิร์ด ปี37ยังสวยอยู่ บ้านๆเลยนะครับ300 บาท ต่อไปรายการที่ นี่ครับรายการที่4นะครับหลวงปู่สุขข้างอู่ครับอันนี้เนื้อ เนี่ยเนื้อทองผสมครับนี่ครับข้างอู่เก่าจริงครับนี่ความเก่า นี่นะครับด้านข้างครับรอยตัดรอยแต่งเห็นไหมครับความแต่งเก่าเลยนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อทองเหลืองเก่านะครับนี่ฮะ นี่คือใต้ฐานนะครับ นี่คือหลวงปู่สุขข้างอู่เนื้อทองเหลืองเก่า นี่ครับรายการที่4นะครับ นี่ครับเอา300ครับผมรายการที่4 300 บาท ต่อไปรายการที่5ครับรายการที่5เอา นี่ครับรายการที่5เป็นพระสมเด็จฐานแซม นี่ฮะเนื้อหา สวยแห้งๆคมๆนี่ครับดูมวลสารนะครับเห็นไหมครับ เนื้อ พระสวยงามครับมีมวลสารด้วยนี่ฮะ พระสมเด็จฐานแซมนะครับนี่ครับ นี่ครับ300 บาทครับรายการที่5นะครับ นี่ สามารถขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับรายการที่5 300 บาทครับไปรายการที่6นะครับ พระสมเด็จนี่ฮะ เนื้อแกร่งๆนี่ฮะหนึกนุ่มครับดูนะครับโอ้ข้างหลัง ด้านข้างนะครับโอ้ธรรมชาติมากพระองค์นี้ ดูนะครับ เนื้อ แข็งแกร่งนะครับนี่ฮะ ดูด้านข้างนะครับมีคราบความเก่าให้เห็นนะครับนี่ความเก่า ด้านหลังนะครับ สุดๆครับพระองค์นี้เนื้อหา นี่ฮะความเก่า เนื้อแข็งแกร่ง ครับความเก่านะครับรายการที่6รายการที่6เอา300ครับผมโอ้300แล้วจัดไปครับไม่ควรพลาด300 บาท ไปรายการที่7ครับที่7นี่เป็นพระสมเด็จเก่าครับนี่ฮะ ลองรอยเข้ามาอย่างนี้นะครับนี่ฮะ พระสมเด็จเนื้อหาเก่าครับดูครับความเก่า ความเป็นธรรมชาตินะครับนี่ครับ โอ้ย เนื้อหาสุดๆนะครับ นี่ฮะ ร่องรอยความเก่าความเป็นธรรมชาติ นี่คือพระสมเด็จ รายการที่7นะครับ เก่าจริง300ครับ ที่7 300 บาทครับ ต่อไปรายการที่8ครับนี่ครับพระสมเด็จนะครับนี่คือ เจดีครับผม นี่ฮะเป็นพระเจดีย์สมเด็จเจดีย์ดูความเก่าความหนึกความนุ่มของพระนะครับนี่ฮะ นี่โอ้ยเนื้อหาเก่าจริงครับนี่ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ โอ้เนื้อหา นี่ฮะ รายการที่8ครับ JD นะครับเอา300เอา JD 300 บาท ต่อไปรายการที่8ครับไอ้ที่9หรอรายการที่9อ่ะนี่เป็นสมเด็จ นี่ฮะ7ชั้นครับ7ชั้น นี่นะครับ7ชั้นนะครับ โอ้ยความเก่านี่ยกให้เขาเลยนะครับ นี่ครับ7ชั้นดูนะครับโอ้คาบ ธรรมชาติมากนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ สมเด็จ7ชั้นนะครับธรรมชาติ เก่าๆนี่ฮะ แข็งแกร่ง นี่มีการฝนขอบด้านข้างบางๆให้เห็นนะครับนี่ฮะ นี่คือสมเด็จเก่าๆเนี่ย นี่นะครับ เอา300ครับรายการที่9นะครับสมเด็จเก่า300 บาทสมเด็จ7ชั้น300 บาทครับ ต่อไปรายการที่10ครับรายการที่10มาแล้วครับ10รายการที่10นี่ดีกว่าครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จนี่ฮะสมเด็จนะครับสมเด็จ3ชั้นพิมพ์ใหญ่ครับนี่ด้านข้างนะครับ นี่นะครับด้านข้างครับ นะ พระแอนเลยนะครับ นี่ฮะ เรียกว่างอตัว ดูเนื้อหานะครับเห็นไหมครับโอ้ยเนื้อหา นี่ฮะ แห้งแก๊กเลยนะฮะ มวลสาร ความเก่า นี่ครับด้านข้างตัวตัด ครบวงจรครับห้องนี้นี่ฮะความเก่า นี่ครับรายการที่10นะครับพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ดูครับ นี่พี่ได้ดูแล้วชอบนะครับ นี่นะครับ นี่ครับเอา300ครับผมรายการที่10 300 บาท ต่อไปรายการที่11ครับ11นี่คือ พระขุนแผนนะครับ นี่ฮะขุนแผนเนื้อหาเก่าครับ พี่ๆในดูนะครับชอบ นี่ครับส่วนตัวดูเหมือนบ้านกลางเลยนะครับ พระสภาพใช้มานะครับดูนะครับ ดูเนื้อนะครับเห็นไหมครับ นี่ฮะหู นี่คือความเก่าเห็นไหมครับโหเนื้อมันมากครับพระองค์นี้ นี่ฮะ ดูเหมือนเป็นบ้านกลางเลยนะครับอกเล็กนะครับผม ขุนแผนพิมพ์อกเล็กนะครับ นี่ โอ้ยเนื้อเป็นชั้นๆเลยความเก่าครับนี่ แล้วเนื้อผ้ามันมากครับมันจริงๆนี่ฮะ โอ้โห สุดครับ นี่ฮะ ขุนแผนพิมพ์บ้านกลางนะครับผมดูเป็นอกเล็กไม่อกเล็กก็อกใหญ่ครับมีสองอกนี้นะครับ นี่ฮะ นี่ครับ เก่าจริงครับนี่เก่าดูนะครับ ดูด้านหลังนะครับ 400 บาทครับรายการที่11นะครับนี่ฮะ นี่บ้านๆเลยนะครับได้มาครับเนี่ยโอ้โหสภาพใช้ครับ400 บาทครับ รายการที่ ที่รายการที่2ครับนี่ครับ สมเด็จฐานแซมนะครับฐานแซม นี่ครับด้านข้างด้านหลังครับเห็นไหมครับ นี่คือด้านหน้าครับนี่นะครับ เฮ้ยด้านหน้าเก่า แห้งแก๊กเลยนะครับนี่ฐานแซมเก่าๆนี่ครับ นี่ด้านข้างนะครับเห็นไหมครับมวลสาร เยอะแยะไปหมดเลยครับ นี่ครับ สมเด็จรายการที่12ครับฐานแซม300 บาทครับผม300 บาทจัดไปครับ ต่อไปรายการที่13ครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จนี่ฮะ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับแต่เนื้อเขานี่เน่าจริงหนึกนุ่มแล้วก็เน่าครับ นี่ฮะ เนื้อแบบ โอ้โหตับเลยอะ นี่ครับ ดูเนื้อเขานะครับนี่มวลสารครับเห็นไหมครับ มวลสารเขาเยอะมากครับนี่ฮะ เต็มไปหมดเลยครับมวลสาร จัดจ้านครับเขาเรียกเนื้อจัดจ้านนี่ฮะความเก่า ดูนะครับโอ้ยผ้าตรงนี้ นี่ฮะ สุดๆนี่มวลสารนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับพระสมเด็จรายการที่13ครับ400 บาทครับอันนี้ ขอราคานิดนึงครับ400 บาทเพราะว่าพระเนื้อหาเก่าจริง นี่ฮะ400 บาทครับรายการที่13ต่อไปรายการที่14ครับ มาแล้วครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จปกโพครับนี่ฮะ ปกโพนะครับดูรอยตัดนะครับ เห็นไหมครับจะเห็นรอยตัด ธรรมชาติมากด้านหลังนะครับ นี่ฮะ ตัวตัด จะเป็นแบบรอยฟัน ของมีคมตัดนะคูดจาก คูดเสร็จปั๊บก็จะเห็น รอยเห็นไหมครับเป็นมวลสาร ที่มีรอยคูดเป็นเส้นเส้นนะครับแล้วดูนะครับ นี่ครับนี่มีคราบอะไรครับขาวๆเหมือนหยักไย่นะครับ นี่ขี้แมงมุมหรือขี้หยักไย่ครับเนี่ย นี่เก่าจริงครับนี่ครับโอ้โหแล้วความเก่าเขานี้ สุดๆครับนี่ครับ ดูนะครับเห็นไหมครับรอยคูด ของ การใช้ของมีคม ตัด แล้วดูด้านหลังนะครับ นี่ฮะมวลสาร พระมีความสวยงามมากครับนี่ฮะ นี่มวลสารนะครับเห็นไหมครับ นี่เม็ดแดงครับเห็นไหม สุดๆพระองค์นี้การที่14สมเด็จปกโพนะครับ400 บาทครับองค์นี้ นี่ฮะธรรมชาติ400จริงๆสวยมากครับ400 บาทรายการที่14นะครับต่อไปรายการที่15ครับ อันนี้เป็น หลวงปู่ทวดชรูดครับพิมพ์กลางชรูดนะครับ เนื้อนี่แห้งแก๊กเลยนะฮะ นี่ฮะ แห้งแก๊ก นี่นะครับจะเห็นแร่ หรือ นี่ครับ นี่นะครับความเก่า นี่แห้งแก๊กเลยนะครับ นี่ครับใต้ฐานครับเห็นไหมครับจะรอย เสียบนะครับนี่ฮะ แล้วก็ทำการปิดหรืออุดรูไว้นะครับ นี่ครับ ข้างหลังนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ จะมีเม็ดแร่แบบทองทองอ่ะเขาเรียกแร่อะไรแร่กิมเซียวอะไรนะครับ นี่ครับเนื้อหาเก่าแห้งแก๊กเลยนะฮะ นี่ปู่ทวดกลางชะลูดนะครับ แก๊กเลย มวลสารนะครับ นี่ฮะ กลางชะลูดนะครับ สวยเดิมแห้งแก๊กเลยนะฮะ นี่ครับเอา400ครับรายการที่15ครับ400 บาท ต่อไปรายการที่16ครับ อันนี้เป็น อันนี้ครับหล่อสามเกลอครับสามเกลอเนื้อทองผสมครับความเก่านี่ฮะ เหมือน นี่เหมือนหลวงพ่ออีวัดสัตหีบเลยนะครับนี่ฮะลองแคปรูปครับอันนี้เป็นเนื้อทองผสมนะครับ นี่นะครับโอ้โหเก่าจริง เก่ามากครับนี่ฮะ โอ้ นี่ครับใต้ฐานนะครับ นี่คือความเก่าของ น่าจะเป็นวัดสัตหีบหรือหลวงพ่ออีนะครับนี่ฮะเป็นเนื้อโลหะทองผสม สามเกลอครับนี่ฮะสามเกลอ นี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อทองผสมนะครับรายการที่16ครับเอา400 บาทครับนี่พี่ๆใดนะครับลอง แคปรูปหาข้อมูลดูนะครับแล้วก็ ลอง search ว่าตรงกันไหมอะไรไหมครับนี่ฮะผมว่าได้มาบ้านๆนะครับอันนี้ ในความคิดของผมว่าน่าจะเป็นหลวงพ่ออีวัดสัตหีบครับเพราะพิมพ์อย่างนี้ น่าจะหนีไม่พ้นหลวงพ่ออีครับสามเกลอนี่ครับแต่เป็นทองผสม นี่ฮะ นี่ครับรายการที่16ครับเอา400 บาทครับนี่ฮะพระดูง่ายสบายตา เมื่อมีเนื้อทองผสมแล้วย่อมมีเนื้อนี่ครับเมฆกระพัดครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นเนื้อเมฆกระพัดดูนะครับสามเกลอเหมือนกัน เมฆกระพัดเก่าแห้งแก๊กเลย นี่ฮะ โอ้ นี่ครับใต้ฐานนะครับ นี่คือเมฆพัดครับสามเกลอนะครับนี่ฮะ น่าจะเป็นหลวงพ่ออีครับสันนิษฐานเพราะมันได้มาที่เดียวกัน เอาเมฆพัดนี่เอา300ก็แล้วกันนะจัดไปครับ300รายการที่7นะครับ ต่อไปรายการที่18ครับ18อันนี้เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ อันนี้เป็นพิมพ์หน้าใหญ่ นี่ฮะเสียนบาทครับ โอ้พระ สุดๆครับนี่ครับ สวยจริงๆนี่คือความเก่า ความเป็นธรรมชาติขององค์พระนะครับนี่ฮะ นะครับร่องหูเห็นไหมครับ จะเป็นเห็นไหมเป็นช่อง นี่ฮะเป็นรู นี่ฮะธรรมชาติเลยนะครับ ใบหน้านะครับจมูกชมพู่นะครับ ของเก่า ใต้ฐานนะครับ นี่ฮะ จะเป็นรอยเนื้อยุ่มๆๆนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับรายการที่18นะครับอันนี้ นี่นะครับเก่าจริงครับนี่ฮะ นี่ครับ อ่ะอันนี้ใครไวใครได้เลยครับเอา400 บาทครับหลวงพ่อเงินรายการที่18นะครับ400 บาท ต่อไปรายการที่19ครับอันนี้เป็นพระจันลอย หลวงปู่ทิมครับนี่ฮะ นี่ครับไม่ทราบ ว่าออกวัดไหน นี่ครับเป็นจันลอยครับเนื้อแบบ เก่าจริงครับนี่ฮะ ได้มาบ้านเลยครับ จันลอยหลวงปู่ทิมนะครับนี่ฮะ เนื้อสวยเนื้องามมากครับสวยงามมากนี่ฮะ นี่ครับพระจันทร์ลอยหลวงปู่ทิม ดูใบหน้าครับนี่ฮะ จันลอยหลวงปู่ทิมไม่ทราบปีนะครับนี่ฮะลองแคปรูปหาข้อมูลดูนะครับ เอาสวยๆนี้เอา400 บาทครับจันลอยหลวงปู่ทิมนี่หายากนะครับ นี่ฮะไม่ค่อยเจอนะครับนี่ครับ จันลอยล้อแม็กนะครับหลวงปู่ทิมหลังยัน นี่ครับ400 บาทรายการที่19ต่อไปรายการที่20ครับ อันนี้เป็นพระคล้ายๆเหมือนพระหลวงปู่สุข นี่ครับพิมพ์ชาวบ้านครับแต่เนื้อหาเขานี่โอ้โห ถึงยุคเลยครับเก่าจริงนี่ฮะ ตัวตัดด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ อันนี้แอนนิดๆนะครับนี่ฮะหลัง จะแอนแล้วมีจานครับนี่ครับจาน ธรรมชาติมากครับ นี่เห็นไหมครับ โหพระองค์นี้สุดๆเก่าจริงเหมือนพิมพ์ชาวบ้านเลยครับหรือศิลป์ชาวบ้านนะครับนี่ฮะ พิมพ์แปลกๆนี่น่าค้นหาครับนี่ฮะ นี่ครับพิมพ์แปลกๆนี่ส่วนมาก พวกที่ถอดพิมพ์มัน จะไม่ค่อยถอดครับมันจะถอดเป็น พิมพ์ประภามณฑลเลยนะครับ นี่ฮะ ดูนะครับเอา300กันแล้วกันเอารายการที่20หลวงปู่สุขพิมพ์ชาวบ้าน ต่อไปรายการที่21ครับ21อันนี้นะครับ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ อันนี้ได้เป็นพิมพ์นิยมครับ ดูนะครับความเก่าความแห้งดูไม่ใบหน้านะครับดูหน้าตาดูเสียน เห็นไหมครับความเก่า โอ้ สุดๆนี่ฮะ ใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับเห็นรอยช่อไหมครับ รอยช่อ นี่ฮะการยุบโลหะแล้วก็ตัดแต่งนะครับ นี่นะครับ ดูแล้วน่าจะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ A หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนี่ฮะ ดูนะครับด้านข้างเห็นไหมครับ นี่คือความเก่าความเป็นธรรมชาติเลยนะครับ นี่โอ้โห นี่นะครับ นี่ครับหลวงพ่อเงินนะครับ รายการที่21นะครับ นี่ฮะ อันนี้เอา500 บาทครับรายการที่21 500 บาท ต่อไปรายการที่22อันนี้เขาเรียกว่าอะไรพิมพ์ คีโบหรือเปล่าไม่แน่ใจครับนี่เป็น พระปิดตาวัดทายานนะครับดูนะครับ นี่เป็น ท้ายแร่เก่าครับนี่ฮะ แร่ตะกั่วเก่าหรือเปล่าไม่แน่ใจครับแต่ความ เก่าความเป็นธรรมชาตินี่ก็ขึ้น นี่ฮะ ขึ้นไข่ขึ้นเคยความเก่าโอ้ อื้อเลยครับนี่ฮะ ใต้ฐานนะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับความเก่านะครับ อันนี้คือ ปิดตาทายันนะครับนี่ฮะเก่าจริงครับนี่ครับ บ้านเลยนะครับได้มานะครับนี่ความเก่า ดูนะครับโอ้โหสุดๆนี่นะครับ รายการที่22ครับเอา500 บาทครับผมนี่ คีโบทายันนะครับ ต่อไปรายการที่23ครับ23 23นี่เอา นี่ฮะ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมครับโอ้โหองค์นี้สวยมากครับนี่ฮะ ดูความสวยของเขานะครับนี่ฮะ ดูนะครับความเก่า ดูหน้าครับเสียนี่กลม แล้วตามซอกนะครับเห็นไหมครับ เขาเรียกว่าสนิมหรือออกไซด์ครับนี่ครับ นี่ครับ ผ้าองค์นี้นะครับดูนะครับนี่นะแข้งลึกๆดูนะครับออกไซด์ นี่ครับความเป็นโอ้โหผ้าองค์นี้ สุดๆครับนี่ฮะ เฮ้ย ดูฐานนะครับเห็นไหมครับ เก่าเป็นธรรมชาติจริงผ้าองค์นี้เก่าจริงครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โหดู ผ้าองค์นี้นะครับนี่ฮะมีมิติ และความเก่าของเขานะครับนี่ ดูตามเนื้อลึกๆแล้วจะเป็นเหลืองอมเขียวนะครับนี่ครับ นี่นะครับ ผ้าองค์นี้นะครับนี่ นะครับ นี่นะครับหลวงพ่อเงินนะครับรายการที่23นะครับ สวยจริง นี่นะครับ ใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับผม นี่นะครับสวยงามมากครับห้องนี้ขออนุญาตเปิดที่700 บาทครับนี่ฮะ700 บาทครับ นี่ครับ พิมพ์นี้ค่อนข้างจะ หายากไม่ค่อยเจอครับสวยเดิมๆครับพิมพ์นี้ครับ700 บาทครับ ต่อไปรายการที่4ครับ อันนี้เป็นนางพญานะครับอันนี้เรียกพิมพ์อกนูนใหญ่นะครับ นี่ เม็ดกรวดเม็ดแร่ พิมพ์ทรงองค์ธรรมชาติดูนะครับ เห็นไหมครับความเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ เก่าแห้งเลยนะครับนี่ฮะเม็ดกรวด นี่ครับโอ้ย ธรรมชาติจริงนี่ครับความเก่านะครับ เม็ดแร่นะครับเห็นไหมครับ แร่ธรรมชาติเลยนะครับ นี่ฮะ นี่คือรายการที่24ครับอกนูนใหญ่นะครับเอา400 บาทครับอกนูนใหญ่400 บาทต่อไปรายการที่25ครับ25นี่เป็นอันนี้ครับ อันนี้เป็น หลวงพ่อยอดครับวัดหนองปลาหมอนะครับ นี่ฮะดูความเก่าขององค์พระนะครับ คาบความเก่า นี่ครับออกไซด์ อุดกิ่งด้วยนะครับนี่ฮะอุดกิ่ง เห็นตะไบไหมครับนี่อุดกิ่งนะครับ ดูนะครับดูด้านหน้านะครับเห็นไหมครับ ดูความเก่านะครับ อุ้ยเนื้อหาเก่ามาก หลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะครับ นี่ฮะดู นี่ครับดูความเก่าโอ้ย โอ้ยแม่เจ้าโอ้ยเก่าจริงๆนะฮะนี่ฮะ พ่อยอดวัดหนองปลาหมอครับ สวยงามครับนี่ฮะ นี่นะครับเก่า เดิมๆสวยงาม เอา500ครับรายการที่25ครับหลวงพ่อยอดวัดหนองบัว500 บาท ต่อไปรายการที่26ครับ26อันนี้เป็นหลวงปู่สุขวัดคลองขอมนะครับ ผ้าองค์นี้มีมนต์เสน่ห์ก็คือมีทองเก่าๆแปะ นี่นะครับ แล้วเนื้อหาเขานะครับบอกตรงเลยนะครับว่าเป็นเนื้อชินตะกั่วเก่า ปึ๊กเลยนะฮะนี่ฮะ เนื้ออย่างนี้ต้องจัดแล้วนะครับไม่จัดไม่ได้แล้วนี่ฮะ เดี๋ยวนอนไม่หลับนะครับนี่ครับ โอ้โหดูด้านข้างนี่ครับความเก่า ด้านหลังนะครับด้านหลัง นี่ฮะ จะเห็นจานอยู่แต่นี่ครับก็มีร่องรอยการใช้ไปครับ นี่ความเก่าของเขา ดูนะครับนี่ ตัด นี่ครับผมหลวงปู่สุขวัดคลองขอมนะครับ เนื้อตะกั่วเก่า นี่ความเก่าของเนื้อตะกั่วนะครับ ซอกลึกๆเห็นไหมครับ คมและขึ้นไข นี่ฮะ คุด แข็งแรงมากครับ นี่ครับจัดไปฮะหลวงปู่สุข วัดคลองขอมครับสวยๆก็ โอ้ไม่ต้องพูดถึงครับราคาครับ นี่ครับเอานี้หลุดแล้วหลุดเลยนะครับมา500 บาทนะครับนี่ฮะ บ้านๆเลยนะครับ500 บาทรายการที่26ต่อไปรายการที่27ครับ27นะครับ27อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ฮะ เขาเรียกพิมพ์ขี้ตานะครับ ดูนะครับ ดูออกไซด์ดูความนี่ครับคราบขี้เบ้าอยู่ลึกๆดูเนื้อนะครับ นี่ฮะตะเข็บนะครับตะเข็บ พระหลวงพ่อเงินมีตะเข็บดูด้าน นี่ฮะ ความเก่าเป็นธรรมชาติโอ้โหพระเนื้อหาอย่างนี้ต้องจัดแล้วครับ นี่ฮะ สวยงามมากครับพระองค์นี้ นี่ฮะ ใต้ฐานนะครับมีร่องรอยยุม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 ด้วย เอ้ย ขี้ตาครับ นี่ฮะ ความเก่าดูเสียนะครับประกบหน้าประกบหลัง สวยเหมือนเดิมครับนี่ฮะ หล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ครับ เนื้อเก่ามากสวยจริง นี่ฮะ นี่ครับ รายการที่27ครับขออนุญาตเปิดที่เอา700 บาทครับผม700 บาท อันนี้รายการที่ นี่ฮะ28ครับ28ดูกรอบเขานะครับ โอ้โบราณจริงๆครับกรอบอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยนะครับ ขออนุญาตแกะเลย นี่นะครับ นี่ครับกรอบทองเหลืองเก่ากรอบโบราณเลยนะ นี่เป็นพระนี่ครับ สมเด็จ พิมพ์เกตทะลุซุ้มนะครับ นี่ครับลองเทียบพิมพ์ดูครับเหมือนพิมพ์ของลุงพุทธเลยนะครับนี่ฮะแต่เนื้อหาเก่าจริง นี่ครับเอาเป็นว่าเป็นองค์ลุงพุทธดีกว่าครับนี่ฮะ เก่ามากครับ ดูเนื้อนะครับ โอ้เนื้อ สุดๆนะครับนี่ฮะ โอ้ยเนื้อองค์นี้ เก่ามากดูมวลสาร ดูความเป็นธรรมชาติขององค์พระนะครับ นี่ฮะแห้งแก๊ก หายากครับนี่ฮะ รายการที่8ครับพระสมเด็จนะครับ นี่ฮะเก่าๆนี้เอา600 บาทครับผมนี่ฮะ หอมกรอบเลยนะครับ600 บาท นี่นะฮะหอมกรอบ600 บาทครับรายการที่8รายการที่29ครับอันนี้เป็น ชินราชหลวงปู่เผือกนะครับ นี่นะฮะเป็นพระอันนี้อุดกิ่งใหญ่นิยมครับ นี่ครับผมใช้พี่ๆดูเนื้อนะครับ นี่ฮะเนื้อความเก่าขององค์พระ นี่ฮะพระจะออกแบบ แก่เงินหน่อยครับพายเงินแต่โอ้โห ลึกๆยังซ่อนเห็นเนื้อทองเหลืองทองผสมให้เห็นอยู่ครับอมเขียวนะครับ นี่ด้านข้างครับนี่ฮะ นี่ครับ รายการที่29ครับอุดกิ่งใหญ่ด้วยนะครับโอ้โห นี่ต้องจัดแล้วนะครับนี่ครับ ชินราชหลวงปู่เผือกครับพายเงิน อันนี้ขอ900บาทครับนี่ฮะ900บาทนะครับ900บาทรายการสุดท้ายครับ อันนี้เป็น หลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตาครับรายการที่30นะครับ อันนี้เป็นขี้ตาผมดูแล้วน่าจะเป็น5ชายครับนี่ฮะ โอ้ยดูริ้วจีวรคมลึกๆดูเนื้อดูผิวนะครับ นี่ฮะ สวยงามครับ อุ้ยผ่า นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ไม่ค่อยเจอครับเนื้ออย่างนี้ฮะ พี่อันใดดูแล้วนะครับชอบนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ เนื้อหาเก่าครับ นี่ครับหลวงพ่อเงินรายการสุดท้ายครับพิมพ์ขี้ตาผมดูเป็น5ชายนะครับนี่ฮะ5ชาย ริ้วจีวรดูใบหน้าดูตะเข็บ นี่ครับใต้ฐานนะครับ นี่ฮะ นี่ครับเอา900บาทครับรายการที่30นะครับ900บาทนี่ครับ นี่ครับพี่ๆใดดูแล้วนะครับชอบนะครับ นี่ฮะขอรูปเพิ่มเติมได้ครับ หรือโทรมาสอบถามโทรมาปิดก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 0892141595 ครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับวันนี้ก็สวัสดีครับ